อยู่ลาวมันบ่มีสงครามคืออยู่ไทย ไทยเอาทหารไปหยังไปเกณฑ์ทหารจับเบอร์แดงเบอร์เขียว เบอร์ดำ เพื่อหยังเพื่อไปรบ อยู่ชายสามชายแดนภาคใต้ แล้วอีหยังอีกคือไปเกณฑ์ทหารเราได้ยินซุมื้อนี้ นักเรียนเกณฑ์ทหารคือฆ่ากันตายมายุมายะคือเพื่ออีหยัง คำประเทศเจ้าเงินเดือนสูงและสงบคือประเทศข้อยยังข้อยยังสิบ่ว่าอยู่กันมาบะ
และนั่นก็เป็นเสียงของลูกหลานมนุษย์ถ้ำ ที่ มีโทรศัพท์ แต่ขาดอินเทอร์เน็ตทุกคนเนาะ อ่ามาเว้าให้ประเทศไทยว่า บ่สงบ คือประเทศเพิ่นเพิ่นว่าคือบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นมีความสงบ เนาะ มื้อนี้บ่าวแจ๊บขออาสา พาลูกหลานมนุษย์ถ้ำมาหน้าแตก เดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะให้ ลูกหลานมนุษย์ถ้ำได้เห็น ถึงภาพ ความแตกต่างเลยแหละเนาะ ระหว่าง บ่อนที่เพิ่นว่าสงบกับบ่อนที่เพิ่นว่าบ่สงบเนาะ เริ่มจาก ของบ้านลูกหลานมนุษย์ถ้ำเลยเพิ่นอวดของเพิ่นเองแหละเนาะ อ่าถนนหนทาง กับ เป็นช่องของเพิ่นเองแหละลูกหลานมนุษย์ถ้ำ เฮาไปเบิ่งกันเลยทุกคน ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิ่งที่เพิ่นเอามาอวดนั่น
นอกจากสิเป็นคนหน้าตาหล่อเหลาเอาการแล้ว ทางเข้าบ้านกูยังขี้ลายอีกกูว่าหน้ากูขี้ลายแล้ว ทางเข้าบ้านกูซ้ำให้บ่มี จักแม่นอีหยังจักแม่นห้อยงูนะห้อยช่าง ขี้ฝุ่นเป็นต้น หน้าคำดำเสียหมดเสียดายความหล่อกูหมด แต่เสียดายถึงทางสิบ่ดีแต่หน้ากูก็ยังสดใสคือเก่า
และก็มาต่อกันจุดที่สองทุกคนเนาะความสงบที่ ยกระดับขึ้นมาอีกก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในตัวเมืองเนาะทุกคนเนาะ ก็สงบจริงๆอันนี้ก็สงบสงบเลยแหละ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตทางช่อง ลาวเกอร์ Official ใช่ไหมครับผมผมจะแปะช่องให้ ก็เป็นการไปเดินเที่ยวเดินชม ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอยู่ที่ เวียงจันทน์นั่นเองทุกคนเนาะถือว่าสงบเงียบขนาดเพิ่นก็ได้บรรยายไว้ว่า ในช่วงช่วงหนึ่งเนาะบ่าวแจ๊บบ่ได้เอาลงมาบอกว่าคนลาวขน เงินบาทไป อ่าที่ห้าง ไปช็อปที่ห้างสรรพสินค้าที่ไทยที่ฝั่งไทย ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะทุกคนถือว่าไปซื้อของซื้อเครื่องใช้อยู่ฝั่งไทย เนาะ อันเป็นที่แมคโครเดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะเอาคลิปนั้นลงมาพร้อมเนาะคลิปอ่าที่ คนลาว หลั่งไหลกันมาที่ฝั่งไทยมาซื้อของอยู่ฝั่งไทยเนาะมาวุ่นวายอยู่ฝั่งไทยทุกคน อันนี้ให้ทุกคนเบิ่งความสงบยืนยันให้ เป็นการยืนยันเนาะ สอยยืนยัน คำของลูกหลานมนุษย์ถ้ำที่บอกไว้ว่าบ้านเมืองเพิ่นสงบกะสงบจริงๆเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งคนในห้าง กะร่อยหรอขนาดเนาะทุกคนถือว่าห้างใหญ่ขนาดนั้นเนาะนะในช่วง เทศกาลปีใหม่ถือว่าสงบเงียบเลยแหละทุกคนเนาะถือว่าไปเบิ่งกันทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ
หนึ่งชั้นก็มีประมาณนี้ หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นและสี่ชั้น มีสี่ชั้น ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นที่สองกัน ชั้นนี้นี่ดูเหมือนจะเป็นร้านทองนะนี่ใช่ไหม
จิวเวลรี่
จิวเวลรี่เออ
เดินวนไปตรงนี้
อ๋อนี่ไงชาชิบะเมื่อกี้ที่เราเห็น ร้านจิวเวลรี่ไม่เปิดร้านเสื้อผ้า มีเสื้อสวยๆไหม ไปชั้นที่สาม โฮมเดคคอร์อยู่ข้างบน
อันนี้เป็น
โซนนี้จะเป็นโซนฟู้ดคอร์ท ที่นี่เขาก็ไม่ได้เปิดครบนะดูสิ ฝั่งเนี้ยปิดหมดเลยนะ
มันก็เหมือนแบบ ร้านไหนขายไม่ดีก็ปิดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดูสินี่เป็นห้างใหญ่คนยังไม่ค่อยมีเลย
และก็มาต่อ กันที่เนาะทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งความ อ่าฝุ่นตลบอบอวนอะไรก็ ดินแดง แผงฤทธิ์เลยก็ มาต่อกันกับประเทศที่บ่สงบเหมือนประเทศไทยเนาะแน่นอนเนาะประเทศนี้อาจจะบ่สงบจริง วุ่นวาย แต่เป็นการวุ่นวายของนักท่องเที่ยว ของผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอย เริ่มจากแม้กระทั่งเนาะ คนลาวนี่แหละคนบ้านบ่าวแจ๊บนี่แหละ อ่าที่มา ข้ามมายังฝั่งโขงประเทศไทยเนาะมาซื้อของมาซื้อสินค้าที่ ห้างแมคโครที่ประเทศไทยที่ฝั่งไทย เต็มไปด้วยคนลาวเลยทุกคนเนาะ วุ่นวายไปด้วยคนลาวเลยทีนี้มาวุ่นวายอยู่ประเทศไทยเลย รวมถึง ออกจากห้างนี้ปุ๊บมาจะจะพาทุกคนไปเบิ่งนักท่องเที่ยวพร้อมที่ประเทศไทยว่าหลายขนาดใด ความวุ่นวายที่น่าชื่นใจอันนี้หลายขนาดใด
คนลาวคนลาวแห่มาซื้อของ
นี่
ไปกินปีใหม่ ห้างแมคโครเมืองไทยจนล้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนลาวล้วนๆเลย
ว้าวทุกคน ที่สุดของคนนะครับผมนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยครับผม ใครบอกประเทศไทยเงียบเหงาใครบอก ต้องดูนะฮะ ต้องดู ดูตามความเป็นจริงตามภาพที่เห็นนะครับผม ตามภาพที่เห็นนะครับผม ว้าวป๊าดคน โอ้ เหมาะสมกับคำว่าสามสิบห้าล้านคนนักท่องเที่ยว โอ้โหของแท้ทุกคน โอ้โหแวบวับแวบวับทางนู้นครับดูสิครับ ถ้าสงบประเทศไทยแบบสงบแบบนี้พี่น้องสงบแบบนี้ ถนนทางไปนาคลาดยาง โอ้โห บ่าวแจ๊บมาถ่ายเองกับมือเลยทุกคน สงบสางสงบสาทุกคนเอ้ย บ่แม่นสิสงบ ฝุ่นตลบอบอวนบ่แม่นเด้ทุกคน คือบอนสงบ กาสงบ แบบพัฒนาสร้างสาพัฒนา บอนวุ่นวาย กาวุ่นวายกันไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายใช้สอยเนาะ อย่างที่เราเห็นในห้าง ใน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะคนล้นหลาม พอบอนสงบกาสงบแบบนี้แหละทุกคนเห็นว่าทางไปนางงาม เดี๋ยวจะให้คนไปเบิ่งแบบยาวๆบ่าวจะถ่ายอวดบ่าวยอดนะนี่ ความงดงามของ ถนนเมืองไทยเดี๋ยวไปเบิ่งยาวๆกันเลยทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บก็ลาไปพร้อมกับคลิปคลิปนี้เลยก็ฝากไปถึงลูกหลานมนุษย์ธรรมมนุษย์จอมปลวกที่ ออกมาขี่คุยขี่จะหาวเนาะทุกคนเนาะ อวดว่าสงบสงบแล้วก็ต้องเบิ่งพร้อมและก็ อยากบอกให้ฮู้ว่า มันมีร่องรอยสงครามบ่อนใดประเทศไทยเนาะณปัจจุบัน การที่ข้อยอยู่ฮอด ตีสี่ตีห้าย่างเล่นข้างถนนยังบ่เคยเห็นไผมาทักสักคนเลย บ่เห็นไผมาท้าตีท้าต่อยสักคนเลยนั่นนะความสงบสิเอาส่ำใดเนาะ บ่เห็นไผสะพายอาวุธสงครามย่างกายแม้แต่คนเดียวเนาะแม้จะอยู่ในภาวะที่มืดก็แล้วแต่ นี่ทุกคนไปต่างจังหวัดก็ไปได้ทุกที่ทุกแห่งทุกทุกคนทุกแห่ง บ่ได้ มีไผมาวุ่นมาไหว้มาสนมาวนนำเลยทุกคนเนาะนี่แหละประเทศไทย สงบมันต้องเป็นแบบนี้เด้อสิบอกให้ลูกหลานมนุษย์ธรรมก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ทุกคนเนาะบ่าวแจ๊บกลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง
แล้วตอนบ่ายมันก็จะเอากู้เงินมาเก็บไว้ในบ้าน
อืม
ตอนเช้าก็เอาเงินไปฝากธนาคาร
โอ้ยทางเนี่ยตรงดิ่งคักเลยเนาะคลองนี่โอ้โหตัวกิโลต่อกิโลนี่พี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้ได้เบา ยอดเลยการที่เพิ่นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ประเทศไทยเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดดีเฮ็ดถึงอะนะเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้งามโลดให้มาตรฐานโลดอะนะสามารถชมใช้ได้ตลอดไปเลยอืมดูนั่งรถมานี่จนเมื่อยยังคลองยังบ่สุดเลยพิลึกพิลึกถนนนี่เส้นเล็กเส้นรองเส้นใหญ่เส้นหยังแล้วแต่เป็นมาตรฐานความสะอาดความสวยงามมาแล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองให้เป็นระยะระยะนะทุกคนนะ